กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาบ้าจำนวน 4,200,000 เม็ด กลุ่มขบวนการเสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 กองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจจับเจ้าตากจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการประวงกับกองร้อยทหารพรานที่ 3207 จำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณบ้านหนองเต่า ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มขบวนการ 30-40 คน เจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่ฝ่ายเรา ทำให้เกิดการปะทะ จากการปะทะฝ่ายเราปลอดภัยต่อมาหน่วยจึงได้จัดกำลังเพิ่มเติมจำนวนสองชุดปฏิบัติการและชุดปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับ โดรน จำนวนสองชุดปฏิบัติการเข้าควบคุมและตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ ตรวจพบถุงดำข้างในเป็นกระสอบดัดแปลงจำนวน 42 เป้ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า เป้ละประมาณ 100,000 เม็ด รวมของกลางทั้งสิ้นประมาณ 4,200,000 เม็ด อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก กลุ่มขบวนการเสียชีวิตหนึ่งราย และเมื่อเวลา 15 นาฬิกา พลตรีกิดากร จันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกไมตรี ศรีสันเทีย เสนาธิการกองกำลังผาเมือง เป็นผู้แทนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าว และได้นำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กลุ่มผู้กระทำความผิดได้ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านกรณีไทย กัมพูชา โดยคาดการณ์ว่ากำลังทหารจะถูกระดมไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นช่องทางในการลักลอบขนส่งยาเสพติดในปริมาณที่เพิ่มขึ้น พลตรีกิดากร จันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมือง ได้สั่งการให้หน่วยในพื้นที่ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไป